ผมดูใกล้ขนาดนี้ยังหาไม่เจอเลย
ใช่ค่ะ
เนี่ยฮะนะขนาดแหวกให้ดูนะนี่คือแหวกให้ดูเป็น
ไหนฮะ อ่ะ
ค่ะ
แผลที่ดึงหน้า facelock 2ช่วง
โอ้เนียนมากอ่ะ
3 เดือนแล้ว
3 เดือน
3 เดือนแล้ว
เนียนไม่
นะฮะจริง
ไม่เห็นค่ะ
เห็นนะ โอ้โห
แล้วก็นี่หน้าที่ด้านห้น้าเทคนิค
โอ แล้ว
facelock ของธีรพร
คือรูปก่อนทำเมื่อ3 เดือนที่แล้ว
ใช่3เดือนที่แล้วฮะเบื้องต้นก็คือมีปัญหาเรื่องหนังตาตก
นะฮะ
แล้วก็หางตาตกแล้วก็ร่องแก้มร่องน้ำหมากนะครับก็คือทั้งใบหน้าเลยถ้าใครจำพี่เขาได้ก็คือพี่เขามาจากภูเก็ตเป็นแอร์นะครับ
เป็นอดีตแอร์
อ่า อดีตแอร์นะครับ
ในวัยตอนนี้67 ปี
ก็เกษียณแล้วนะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวจะไปเจอกันเนี่ยไม่รู้ว่าอายุเหลือเท่าไหร่นะ
อ้าวแล้วพี่เขาอยู่ไหน
ใช่
โอ้โห
โอ้
โอ้ยมาแต่ไกลนี่
นี่ ต้องบอกว่า
ดูการเดินดูการเดิน
ดูการเดินแบบหน้าเรียวแบบขึ้นไปเลยอ่ะ คือพี่ทำอะไรไปบ้างดีกว่า
ขอบคุณ ที่ ล็อกบนล็อกล่างแล้วก็ทำตาสองชั้นแล้วก็ฉีดไขมันที่ดวงตา
ครับ กี่วันแล้วฮะ
ก็3 เดือนกว่าเข้าเดือนที่4แล้วค่ะ
ตั้งแต่ทำมาเนี่ยความเปลี่ยนแปลงคนทักอะไรยังไงไหมฮะ
โอ้โหคำชมเยอะแยะเลยว่าหน้าดูสดชื่นขึ้น
อืม
ดู ย้อนวัย
อื
ดูเด็กลง
ม
อืม
อันนี้ถือว่าเป็นผลพลอยได้นะคะ คือตั้งใจจะให้ดูสดชื่น
ตามันลึกโบข้างนี้ก็
ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันคุณหมอก็จะปรับเป็นการทำตาสองชั้น
ครับ
ใช่ค่ะ
ร่วมกับการเติมไขมันให้
เติมไขมันอ่า
เพราะยังไงตาลึกก็ต้องเติมไขมัน
นะครับ ใช
ใช่
ถูกต้อง
่
ใช่
ค่ะ
แต่ทำตาสองชั้นกับเติมไขมันยังไงมันก็เป็นตาสองชั้นที่ตกอยู่ดี ก็เลยต้องมีการดึงหน้าร่วมด้วยเพราะว่ามันจะได้ช่วยดึงเนี่ยหางตาเนี่ยมันจะยกขึ้นนะครับเฮ้ยเราผมสั้นเรากังวลเรื่องแผลหรืออะไรเงี้ยครับก่อนทำเนี่ยครับ
ให้มันขึ้นไป
ก่อนทำ คือถามว่ากังวลมากไหม ก็ไม่ได้กังวลเพราะดูจากรีวิวก่อนๆเนี่ยทางคนไข้ก่อนๆเขาก็แจ้งว่า
ครับ
แผลเป็น ไม่ค่อยชัดไม่เห็นไม่ชัดหลังจากทำใหม่ๆก็
เพราะ
พอหลังจากที่ทำจริงๆแล้วก็ไม่เห็นจริงๆ
เราเลยไม่ได้กังวล
ก็เลยไม่ได้กังวลค่ะไม่มีความกังวล
นี่นะ
แสดงว่าแผลพี่ดีผมขอดูหน่อยพี่
แผลดี ได้ค่ะ
นี่เป็นแผล
พี่ไล่ให้ผมหน่อยฮะ
ไหนฮะ
พี่
แหวกให้ดูหน่อย
ขอดูหน่อย
พี่เขาผมสั้นนะเนี่ย
อันนี้ เริ่มต้นจากตรงนี้
นี่ก็คือตั้งแต่ตรงช่วงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็จะซ่อนต้องเรียกว่าซ่อนอยู่ตามไรผม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ย
ซ่อนอยู่ที่ไรผมค่ะ
เอาจริง ผมดูใกล้ขนาดนี้ยังหาไม่เจอเลย
ใช่ค่ะ
เนี่ยฮะนะขนาดแหวกให้ดูนะนี่คือแหวกให้ดูเป็น
ไหนฮะ อ่ะ
ค่ะ
แผลที่ดึงหน้า facelock 2ช่วง
โอ้เนียนมากอ่ะ
3 เดือนแล้ว
3 เดือน
3 เดือนแล้ว
เนียนไม่
นะฮะจริง
ไม่เห็นค่ะ
เห็นนะ โอ้โห
แล้วก็นี่หน้าที่ด้านห้น้า
โอ แล้ว
เรียก
เทคนิค facelock ของธีรพรพอใจมากคุ้มค่าค่ะคุ้มค่า
คุ้มค่าไหมคุ้มค่าไหม
แนะนำเลยค่ะบริการดีค่ะดีมากค่ะ
ครับ
ประดุจญาติมิตร
เอาไปหยุดนะ
ค่ะน้องๆทุกคนน่ารักมากเดินเข้ามานี่
ครับ
ไม่รู้สึกว่าเป็นคนแปลกหน้าเลย
อ่า
ครับ
ผู้ที่กำลังตัดสินใจที่อายุมาก